ลุยน้ำจนหำเปียกปลาบ่กัดจักแอะ ยังอ่ะ ฮะ โหดโพด <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมวันอาทิตย์ที่ที่เท่าไหร่นะตัว
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่นะครับปลารวมอันนี้ปลารวมใช่ไหม ของ
ยังไม่รวม
ยังไม่รวมอ่ะ
ยังเหลือเทพ
เดี๋ยวของ ทีมนติกนะครับ เท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบตัวนะครับผม อ่ะโฆษณาหน่อย
คันนะครับบาเลต้านะครับ Velocity เวท แปดสิบแปดครับ หกฟุตเจ็ดนะครับผม สาย จี ที Over ศูนย์จุดหก นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ฝากหน่อยว่าวันที่สามสิบเอ็ดเราจะออกทริปที่ไหนกันครับพี่ติ๊ก
วันที่สิบเอ็ดฝากติดตามด้วยนะครับ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดฝากติดตามด้วยนะครับ
ที่
เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม
อือฮึ
อัชโดอย่างเดียวนะครับ
ครับผมเดี๋ยวสามสิบเอ็ดเจอกันที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับนานาที่ติดตามทีมงานนาติ๊กนาโตนะครับแล้วก็พี่ๆอีก หลายๆท่านอย่าลืมนะครับพบกันสามสิบเอ็ดตุลาคมพบกันที่เขื่อนจุฬาภรณ์เอ้ยอุบลอุบลรัตน์ <laughs> อานาโต
ครับ
มามาดูผลงานหน่อย ครับนี่นะครับมาแล้วนาโตนะครับวันนี้ โอเค ของนาโตมีไซส์ใหญ่นะครับหนึ่งตัวนะครับสามตัวนะครับไล่ๆกัน ขอเคล็ดลับหน่อยครับนาโตใช้อะไรครับผมวันนี้นาโตจะมาเผยเคล็ดลับนะครับ
วันนี้ใช้คันของโอโทพัทครับรุ่น
อ่าเชิญครับ
Dark Knight ครับ ตัวนี้เป็น weight หกสิบหกนะครับ
หกสิบหก
หก แปดสิบหกครับแปด
แปดสิบหก
ครับ
ครับผมยาวกี่ฟุตครับ
ความยาวก็หกฟุตแปดครับ
ของ โอ ทู Dark Knight
โอ้ถู Dark Knight ครับผม
ครับรุ่นใหม่
ฝากไปด้วยนะครับ รุ่น Dark Knight ครับ
ครับผม ใหม่ล่าสุดครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับเหยื่อแล้วครับเหยื่อเหยื่อวันนี้
เยอะเยอะเยอะ
เหมือนเดิมนะครับเหยื่อนะครับรักเดียวใจเดียวนะครับผม สำหรับนานาทีมงานของเรานะครับ ที่ใช้อยู่
เฮ้ยเล่น
นะครับผมก็คือของ
กบยางนะเจินจะไม่กล้าครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยทั้งวันครับ
อืมอึ่งลายเสือตัวสีเหลือง
อึ่งลายเสือครับผม ตัวเก่งเลยครับ
ครับผมโอเคนะครับขอบคุณนะโตนะครับสามสิบเอ็ดเจอกันที่
เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะนะทุกคนนะครับบ๊ายบายครับสำหรับ Cool Zaa วันนี้ก็ขุดแห้วเช่นเดิมนะครับผม